ยังไง
ก็ลูกเตะบังมีอยู่ดิเตะบังอยู่
ฮะ
นี่มันตักบังอยู่
นี่คือบังน้ำตัวจุดบัง
เอาช่วยเลยเลยก็มาอยู่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะ มาส่งหน่อไม้ค่ะ วันนี้ มาส่งหน่อไม้แล้วอ๋อถูกเจาะได้อีกไหนกันดิ เออเจาะได้อีกโอ้บุญเลยค่ะหน่อไม้เป็นกระสอบ <laughs> เออ นายไปอายักไอ้นาง นายอายักในนึงขนาดนี้ <laughs> กูมาเพื่ออายัก ทักทายเด่น เอารถ
อืม
ใส่จ้างไอ้เจ้าเอาไปยก
อ่า
<laughs> เปอะโต๊ะฝึกสอบโต๊ะเรียกเลิกรถ เจ้าของเฮือนจนยกบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม โพดโพหน่อไม้ <laughs> โต๊ะโต๊ะรถโต๊ะรถก็จังไทยอาแซงแต่ไหน อะไรอย่างโลนะเด้อมาท่านว่าอาฮีตาเฮ็ดเจ้าก็สอบไว้ขนาด
มาชอบที่เขาเรื่องเรื่องจ้ะ
แกเฮ็ดรถ
ที่โจ้ชอบอะไรเล็กอะไรดีนะที่
เอ้ยเอ้ยรถประทวนลุนั่นนะ
จะสอบไปเจอลูกเจ้ะ
มานั่งแล้วอ๋อเบิ่งหน่อไม้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
โพดโพ
อ๋อใช่
เออ ลึก หน่อไม้ก็ดิแนงจีก็สะออน
อืม
นายเอจูนายมิดบ้าง
มองเหรอ
ฮะ
มองคนเหรอ
กิมซุง
ฮะ
อืม
ตุ้มซุ่งอ่ะ
อืม
นี่บอลาหนู
ไม่เห็นได้คนละอย่างเด้
ฮะ
อืมในซีเอ็มก็อาลาเด้
อ๋อ
เหมาะอาเซงไหนเนาะบุญเพลงเยิ่มเติบไหน เหมาะนะปอ เทจนอ้วกยวกค่ะ
<laughs>
เมื่อคืนกับปูกระเบื้องจนซอดแจ้งเนาะ
เออ โอ้นะใหญ่กว่าขาอีก
เบลโลนี่ ฮะเหมาะแล้วแม่เป็นสไนเป็นแมวสไนเป็นแมวกว่าไหนอ่ะแต่ยึง
อืม
อ๋อเม็ดหนึ่งบ่ เม็ดหนึ่งเนาะหน่อไม้เนาะ
โอ้ ใหญ่มากเลยใหญ่กว่าขาด้วย
อ่าที่ออเดอร์เลย
เรียกไหม
อาชีออเดอร์ทางอาชีเลยหน่อไม้หมกไปเลยส่งอาชีเลยแล้วไปกะดึกเต็ดอีกบ่
เดี๋ยว
เออออนอีมักกระเต็ดทางออนไลน์ยี่เลยออเดอร์หมกหน่อไม้ไปเลยเอาเลือกนะ อืม
จะห้าเรื่องเนี่ย
ถ้าเจ้าวะจะขอ อาชีจะขอจะเมอจะยีดบังเดือจอซุยมันเนี่ยนะ ช่างค่ะช่างไอ้ สั่งเพิ่นอี
ไอ้เรียกแกบ้างนะ
สั่งจะเป็นค่ะเอ้ยสั่งสมอเด้อเฮ้ย
ต่างจำเป็น
<laughs> บ่ต้องเบิ่งลายกระเบื้องเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แน่
<laughs> มันลายปาเก้หั่นนะ
อืม
<laughs> ชินะชิเม็ด
สี่เมตรเป็นห้าเมตร ห้าเมตร ห้าเมตรเจ็ดสิบ
อืม อืม
ห้าเมตรเจ็ดสิบ
ปูจนฮอนห้าหกทุ่มเลยเมื่อคืนนี้
อืม
ไฟดับเนาะ
อืม
ยาแนวเลยบ่ในยัง
ยาแล้ว
เอายังยา
แล้วก็ กาวเห็นกาวยาแนว
กาวยาแนว
อืมเป็นเป็นสี
เป็นสีอีปูนเลยแม่นบ่
อืม
โอ้เอาเป็นสีนี่เลย
อืม
ยาแนวเรียบร้อยนะคะ เมื่อคืนกับไฟดับเฮ็ดใส่เพิ่นค่ะ
อืม
ฝนกับบริตกแห้งงามงามค่ะห้องนี้นะ คักขนาดห้องนี้นะ ห้องนี้นะงบประมาณเท่าไหร่เนี่ยเด้อ
ห้องนี้
อืม เบ็ดเสร็จแล้ว
โอ้เบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะกระเบื้อง ปูนหมื่นหนึ่งแล้ว
อืมค่าช่าง
ค่าช่างค่าเหล็กยังบ่ทันได้นับ
อยู่บ่สามหมื่นหรือกว่า
ประมาณนะบ่ฮอดก็ได้สองหมื่นกว่า
สองหมื่นตีสามหมื่นซะเนาะคือสน็อตสยังเนาะ
อืมครับ อืม
ในห้องนี้นะคะ ห้องนี้เป็นห้องเท่าไหร่นะอีกจักจังเม็ดนะ
สองเมตรเจ็ดสิบ
ตะกิน รวมรวมแล้วสองช่องนี่เท่าไหร่ห้าเมตรกว่าบ่
แม่นห้าเมตรเจ็ดสิบ รวมรวมทั้งหมดห้าเมตรเจ็ดสิบ
เออ ห้าเมตรเนาะห้องห้าเมตรเนาะห้าคูณถูกปะ กว้างคูณยาว อันในในในตรงไหนระดับสมัยไหน กว้างอะไรยาวตัวไหนให้วัดจากไหนเปิดสนะ
ยาวนี่กว้าง
กว้างเนาะ
กว้างสี่เมตรสี่สิบยาวห้าเมตร
เออยาวดาวกี่ตัวเดียวยาวห้าเมตร
ห้าเมตรเจ็ดสิบ
เอ อสี่คูณห้าเนาะ
อืม
สี่คูณห้า ราคาประมาณสามหมื่นเนาะ
อ่า
อุปทำอุปกรณ์นะ บ่ได้รวมกับไอ้แม่กันนี่ได้เนาะบ่ได้รวมกับไอ้
บ่บ่บ่รวมบ่รวม
อันนี้ชุดเท่าไรตัวนี้
อันนี้มันแน่ใจ
สามพันอยู่ไหมสามพัน
มาดูเลยดินมัน
บ่อยู่สามพันเพราะมันมีมุงลวดแล้วก็มีเหล็กดัดด้วยบ่อยู่บ่อยู่
อืม
หนึ่งสก้อนหนึ่ง
เป็นบานสำเร็จรูปนะคะสามพันบ่อยู่ดอกสามพันมันจะได้แค่กระจกได้สามพันเลย
บ่
อืมอันนี้มันได้เหล็กดัดด้วยบ่ได้
อืม
แล้วก็ได้มุงลวดด้วย
อืม
สี่พันของพยักวงนี่ งามงามค่ะงาม
เอาจอดจบ
งามเบิร์น
แม่ไม่จะชี้เนี่ยบอก
กิมซุง
เออ บุญเนาะนี่เนาะโมโจไปห้าสิบบาทหรอก โอ
อืม้
ผมไปก็ลุกเลย มันไม่กินนี่ที่ก็ตุกกากีตรงก็ ไงอุดนังงุ่มมีเลยจบ
อืม ไปจีนก็ละงวดเบอร์ไหนเบอร์ ก็ระวางกันแกะหน่อไม้ค่ะ
สิบอกลายก็พอมันจังน้อย
อืม
มันลึก โอน ฟังเสียงกรอบประกอบ ฟังเสียงอะค่ะประกอบประกอบ <laughs>
เรื่อยแล้วบางคนเป็น
เออ คิ้วเหรอเนาะ
มีเป็นใส่เตียนอะไรลง
เออ
กระปังเป็น
รู้กันเซมเจอของทำไมบ่เนาะ
มานั่งให้มันกระปังเปอีเดียเตีย
อีจังแต่อย่างเดียวไอ้อีจังแต่ลนดิ
เห็นตรงมันมีไง
สิบรวบ
เออละ น้องไม่บอกว่า
ยางสติ๊กกุยโจ
เออเลยจบ
ไม่โจเกิบเองนะ
ที่เจแล้วก็บาคูแล้วที่จะมาละ
อืม ตะลึก
บัวกับมอนบัวกับเออ
จกโตตั้งแพอันเนาะ
มานั่งจกมันโตคุยจะได้
จกโตตั้งแพอัน จนแพจกแจมาเอ้ยแพ
เบรกเลยเด้ อะไรของแกอะไรของบัว เบรกเลย
เอาจกเกระเจแน่
จงเรอยู่นะ
เออ โอ้แกะจนแกะจนบ่ได้ค่ะเบิ่งค่ะ
ในเปรียน้อยต่อเออ
แกะจนบ่ได้ค่ะเบิ่งค่ะจะซ้ำใด คนตัดก็ตัดเอาตั้งแต่อ้อพุ่น
เอาแต่
เออ อาจูถ้าแม่เบิกอย่างแต่กรีดกรีดเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูทำเลย
โอ้โทษสังเกตค่ะ
ยืนติดอยู่
อ้าวเข้าใจนะไม่แบบสมอ อะก็เปิดขนาดได้บ่เย็นบุญโดนเพียอันใด
ดูไป บืน ไปรุ่นสมากับบืนเบียร์ไป
มัดเมียงจีละ
เออหุ่นเดียว
อืม
อืม
เพียงแต่ในเนาซิวเนาซิวอย่างน้อยน้อยซิว
ยืนเข้าไป แกซิวเออ บืนเสาตกยืนเข้าไป
เออ
เออยืนเข้าไป
บืนนึแหละ
ไปเพ่นบืนมาบืนมาได้บืน
กระโปะกระโปะ
มันเมียงขีตาขีตาบืนนี้
เพียงแต่แม่อันไปยักบ่ไหนเนาะแม่อันไปเท่า
อืม เอาไปเพลง
อย่าไปไล่น้องเดี๋ยวน้องลงอีก
เพลง
กินข้าวอิ่มแล้วเอาแล้ว
จะไปบูมจะไปบูมไปรวมเลย
ฮะ
ตีเข้าไปมาไหน
มันย่านอย่าไปไล่มันอย่าไปไล่มัน อะไรหายแล้ว
บ่ได้ไปอะไรอันนี้ น่ะเอ้ยเดี๋ยวกูไปดอกเลย
อืมอืม
ก็เอ้ยไป
อืม
ยังยุ่งดอกกูวี
อืม
รือกูก็นะ บักมีรถฟอดบักมีรถรถต่อมันแบบมั้ง แต่ว่าโวแต่โวไม่มีรอยยิ้ม
อืมอืม
แต่อีดิเพนกันละ
อืม
วี
อ่าเบิ่งค่ะเบิ่งเจเพิ่นสิแกะบ่ไปแกะกูเด้อลึ อะดอกไอ้ เบื่อ
โอ้หัวใจใบมือเลย
เบื่อเด้อเรียบร้อยไหน
แบแล้วบนเบื่อเลยเดี๋ยวพูดจะไม่แล้วนะ
เออเอามีดนะเฮ้ยเอามีดนะแกะนะ
ก้าวไปหน่อย
เออพอเบิ่งค่ะรุ่นนี้เลยนะไม่ ไม่ได้ธรรมดาเด้อ ตก
เล็กบีกันละมังก็บังเนี่ยเล็ก เพราะว่านั่นยิ้มก่อนนี่นะเราไปจักนะ เรารู้สึกรู้เลยยัก โอ้ยเราดี คืออะไรต่อไปมาจิ้มแล้วเนาะ
อืม อืม
เหมาะกับเหมาะไม่เหมาะหรอก
พอยังเนี่ยพอยังอิ่มยัง
เลย เหมาะ ตั้งเสียงโอ้ย
อืมอย่าโชว์เล่นเดี๋ยวลูก
เออมากันเคียง
เท่ามาอีตั้งอะไรยังไงนะเคียงตัดยา
เออมากันเคียงไอ้ตะไฟเนาะ
ก็บังเลย เฮ้ยดูสิเกตงกงชอดเด้อ
ตั้งเหรอตั้ง
เคียงอะตั้งตัดยา
ไม่ถือ